สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้มาดูกันค่ะว่าปอยพกอะไรไว้ในกระเป๋าบ้าง ช่วงนี้ปอยกำลังเห่อกระเป๋าเป้ xiaomi ใบนี้นะคะ เพราะว่าเพิ่งซื้อมาใหม่เลยค่ะ เป็นกระเป๋าเป้ขนาดเล็กกระทัดรัดนะคะ พวกเข็มกลัดอันนี้ปอยเอามาติดเพิ่มเติมเองนะคะ มาดูกันเลยค่ะ เริ่มที่ช่องฝั่งนี้นะคะ ช่องเล็กตรงนี้ปอยเอามาใส่ร่มค่ะ อันนี้เป็นร่มขนาดเล็กเป็นพิเศษเลยนะคะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ที่ช่องเล็ก ปอยก็เอามาใส่สเปรย์แอลกอฮอล์สำหรับล้างมือค่ะ แล้วก็ต่อมาจะเป็นกระเป๋าซิปด้านหน้านะคะ นี่ค่ะ อย่างแรกก็จะเป็นลูกอมนะคะ เป็นลูกอมกลิ่นพีชค่ะ แล้วก็ต่อมาเป็นอันนี้นะคะ เป็นหูฟังบลูทูธค่ะ อันนี้เป็น Redmi นะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ จะเป็นกุญแจบ้านค่ะ ทีนี้มาดูที่ด้านในกระเป๋ากันบ้างนะคะ ข้อดีของกระเป๋าเป้ใบนี้ก็คือใส่ iPad ได้ค่ะ นี่ค่ะ ที่ช่องด้านหลังนะคะ จะมีโฟมกันกระแทกค่ะ แล้วก็มีช่องเล็กสำหรับใส่ iPad ได้นะคะ iPad ที่ปอยใช้อยู่อันนี้เป็น iPad Air สาม นะคะ ขนาด สิบจุดห้า นิ้วค่ะ ก็ใส่ได้สบายๆเลยนะคะ เคสแบบที่มีรางปากกาก็สามารถใส่ได้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็อย่างต่อมาจะเป็นอันนี้นะคะ อันนี้เป็นซองใส่มาร์คค่ะ ช่วงนี้ปอยชอบใช้อันนี้นะคะ เพราะว่าหยิบใช้ได้สะดวกดีค่ะ เอาไว้ใส่ทิชชู่ด้วยนะคะ อย่างถัดมาจะเป็นอันนี้ค่ะ อันนี้เป็นกระเป๋าใส่โทรศัพท์มือถือนะคะ กระเป๋าอันนี้เป็นผ้ามาริเมโกะปอยเย็บเองนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มือถือที่ปอยใช้จะเป็น iPhone เอ็กซ์ อาร์ อันนี้นะคะ มาดูที่อย่างถัดมากันค่ะ อย่างถัดมาจะเป็นอันนี้นะคะ อันนี้เป็นแบตเตอรี่สำรองค่ะ เป็นของยี่ห้อ eLoop นะคะ กระเป๋าใส่แบตสำรองอันนี้ปอยก็เย็บเองนะคะ แล้วก็อย่างต่อมาจะเป็นอันนี้ค่ะ อันนี้เป็นกระเป๋าสตางค์นะคะ เป็นกระเป๋าสตางค์ใบที่ปอยใช้อยู่ประจำค่ะ เป็นกระเป๋าสตางค์ของมาริเมโกะนะคะ แล้วก็อย่างสุดท้ายค่ะ อย่างสุดท้ายจะเป็นกระเป๋าเครื่องสำอางนะคะ เป็นกระเป๋ากระต่ายอันนี้ค่ะ ที่ด้านในก็จะมีหวีนะคะ เป็นหวีพับขนาดเล็กค่ะ แล้วก็กระจกนะคะ ต่อมาจะเป็นแป้งค่ะ อันนี้เป็นตลับลาย My Melody นะคะ น่ารักมากเลยค่ะ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะคะ จะเป็นลิปมันค่ะ อันนี้เป็นลิปมันลาย A Peach นะคะ ก็หมดแล้วนะคะ มีเท่านี้ค่ะสำหรับของที่ปอยพกไว้ในกระเป๋านะคะ ก็ใช้ดีมากเลยนะคะสำหรับกระเป๋าเป้ xiaomi อันนี้ปอยก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ